สบายดีทุกคนเสียงกูใหญ่กูมู้ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่น้องหนิงแล้วก็น้องแฟดบอมยูเนาะพวกเขาเออแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับซองน้องลี่เนาะทุกคนพ่อดาวได้บอกพวกเขาหายไปสิเลยมือกระเป๋าเฟยล่างอีกมืออันนี้อีกเออ้ได้เรื่องเลยมือนี้น้องบอมเอามาอหึกกูมุ้งนะหายยายห่างนะหายหญ่ห่างหมดสมไปอยู่ห่างหมดสมมือนี้พวกเขาสิพากันไปกินข้าวป้าเนาะทุกคนแมน แต่น้องรีกับบุหูดอกว่าสิไปกินอยู่ไส่เดียวน้องแฟสิพาไปเนาะเพราะว่าน้องแฟตได้ไปเธอหนึงละน้องน้องแฟสิพผ่าน้องรีงมือน,นี้ป <c oughs> ก,กติน้องรีเป็นผู้ผ่านเนาะ <c oughs> แต่ว่ามือน,นี้น้องแฟดพา <c oughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าพวกข่าวซีเห็ดยังกินดเดอย่าไปพอกันยูพุ่นเลยเนาะทุกคน มีเราคนตอนนี้เฮากะได้มาฮอดเครื่องทางเครื่องถ่างเราอยู่ยจนฮอดทางจนฮอดจนฮอตเราอะแล้ว<อ>ลวันนี้เฮากะเกิดการลืมหมอ้อ <laughs> เกิดการลืมหม้อแล้วกันซีส่งน้องนิ่งกับน้องบอมอาชาสมัครสองคนนี้อาชาสมัครไปเอาหมอ้อ <laughs> ไปเดียวน้องลีกับน้องยู้งซีพากันไปตั้งเคีมท่าอย่ามาหมดเคียมเลยนะป่านนี้เราแล้เขาไม่เคียมโอ๊ยบอ นี่เนาะทุกคนตอนนี้ห่ากลับมาหอดบอนแล้วเนาะนี่อันนี้ห่ากกำลังซีเฮ็ดอันบอนนางเ็นบอนนงบกเป็นเต้นยองเกินเกี่ยมบอนนางนี่เฮ็ดบอนนางทารออเฮ็ดบอนนางทาน้องนิ่งกับน้องบอมหลังจากที่เ่าเฮ็ดอันนี้แล้วเนาห่าก็จะไปซอกฟืนเนาะอยู่ ปืนห้าทวกเลยดิเอาันนั่นเลยวะรั่วนะเอาแต่รนะั่วเนอะคอนจีว่มัมนนานปิดนี่ก็คือบอนน,นางเขาไขออกขนาดเดี๋ยวถ้าติดตามมึงเด้อวันพวกข่าวซีเฮดเมนูอย่างกินเด้นี่เราทุกคนตอนนี้น้องบอมกับน้องนิ่งกลับมาแล้วเนาะ ยังน้องลี่กับน้องบอมซีมาเฮ็ดอ่าดังไฟทาเนะาะพุ่น้นองยู่กับน้องนิง่งแขงซ้อนอยู่พุ่นตอนนี้ขาแบ่งหน้าที่กัเน้องมาดังไฟแล้วก็สิบิเก็บพักกับน้องบอมดังไฟทาน้องยู่กับน้องนิง่ง,ง,งออดังนี้ลรอเ่ หลังจากที่ด่างไฟติดแล้วลระค่าซีพากันไปเก็บผักกูดเลยเนาะทุกคนมาเก็ดอาหารกินแต่เขากินป้าเะา่เอาดือมานะนี่ทุกคนตอนนี้น้องรีกับน้องบอมไม่จริงตอนนี้น้องรีกับน้องบอมซีพากันไปโอกร้าผักกูดเนาะทำแบ่้งกันออกเป็นซองกลุ่มอันนี้ผักผักกูดเราจะเก็บเลยนี่ป้าวเขาจะอดไม่ออกไรให้ได้ว่าเนาะเหละนี่มย้อนน้อยนี่ได้เซฟไหะแต่ตอนเขาเรียบต่อยเนาะเออ ตอนเขาเก็บนี่เขาอยากได้ตัวใหญ่ยุกแต่ว่ากินแท้ๆมันยอดน้อยนี่ได้เสพเนี่มึงไม่สุขุมเขาหาจะมาเที่ยเมื่อกี้นี่เนี่ยกายมาทังโอ้ปากอยไล่เจี๊ยบเขาจะมาเก็บแล้วเขาไปเก็บอันนึ่งกินให้เลยเออจะงอนะจะงอนะหนังคนวันบลูมูมีบ่มีมีว่มันคือขวางอยเง้ยไล่ไล่เนาะบันสุดทายกินคนเดียวเห็นไหมเฮ้ก็คือผักกูดป้าผักกูดบานบลูมีเลยเนาะเออ พกูดอันนี้มันเอิพกูดน้ำและส่วนพกูดบกเลยพกูดอันนั้นเหกูดอนกูดงงน่ะไม่เดินบอกกูก็ยากกูแมออกเนาะโหมักไแล้วามีย่งออกอืมตกี้ฮอตเดือดแปด้นกอย่างนั้นนะเบ่อมันจัง่ายนะคุณนะสามเขียนในน้ำอยูนะกินน้ำมีมาขนได้คุณนะบอมคุณน่ะยอนยิงงนี่ี่ นี่ทางนานนี่โอ้ยตาเบอร์แท้ๆผู้สาวนี่น้องแฟตตาเบอร์แล้วทุกคนยังยังบ่มเิดอีกน่ะโอ้ยเนาะนี่เ้างทุกคนถักกูดวันน้มาเก็บดนเลยได้นี่เดี๋ยวซื้อเนาะ ของข้าวไรยอดทออันโหยอดทอดิโปบอบอบอ๊บอสมยอดทอแค่นี่สมมุติอ่เนาะอันนี้นี่กุดกุดน้ำนี่ตาเก็บบือเดี่ยวนละไปเมื่อเมือมอมอ่อยังงอันนี้ตอนเขาเก็บนี่มันได้ไล่ยุต่ว่าบาดอันไปครัวแล้วมันยุบ เนี่ยได้เหรอเน่ะได้สักพักสักนาะปลานี่อันนี้มันซีมีซองสนิทไดสนิทนึงฮันบูเป็นตะกินมันเป็นเป็นตะกินทั้งมันโค้ม่นอ่ะเป็นอะไรนั่นน่ะเออกูเห็นเจ้าวเอาแต่ขายอยู่ตลาดอยู่จ้าซื้อมีคนซื้อกว่าเม่นอ่ะเออเนี่ยตัวนี้มันเป็นตะกินบอกว่าที่เนี่ยยังเป็นเป้งมันงโค้เออ ตัวนี้กับตัวนี้มันตั้งกันนะทุกคนตัวนี้ตัวนี้มันสีคขมน้องบอมล่ะแต่ตัวนี้แซ่บตัวนี้อย่า้องีลขอตัวเก็บก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจังมาเจอกันอีกบาดหนึ่งนี่นาอทุกคนตัวนี้มันซีเมนพักกูดแหน่เลยตัวนี้มันเป็นแนวแหน่เหมันบอกคือตัวที่เขาเก็บพักกูดสร้างว่ะเออตัวนี้น้องบอมว่าพักกูดสร้างนี่ตัวแหน่แห่เลยตอนเ้าเก็บอ่ะนี่ ตอนเขาเก็บเขาอยากได้แต่แบบนี้อยู่ดิตอนมันยังน้อยกะน,นี่ตะกูตางจะเมียเมื่อไรมันเมียกแต่ว่าเขามาเก็บเขาอยากได้แต่แบบนี้สะอ่อนมันมนะป้าบึ้งเนี่ยตัวนี้ส่วนตัวนี้มันชิเมีนแนวพันน้อยตัวนี้ตัวนี้ดเด็เอินพักกูดอันเดอรใกล้น้อยป่ะบอม <laughs> เอาตัวน้ำกูดจางดิ นี่ักกูดธ,ธรรมดาเนี่ยนะปะ้าเก็บบุญเดียวนึบบวนง,ดนงได้จะว่าเกือบเต็มกระตาละแ,แต่เก็บละมันมือเขาสิเก็บอีกเนาะจะเก็บโค้งไปพุพ่งเพราะว่าเขาออันฟุ้งพักกูดที่ถังพุ่งแยโค้งพุ่งแล้วก็ไปบ่อนเขาเลยเนาะพักกูดนี่มันจะเป็นแบบอ้อมบริเวณติดอ้อมเป็นวงมุนแต่ยุการครึ่งมันจะบ่มมีมันจะยุ่แคมร้องซื่อยังจะเก็บพักกูดนะแต่ไปเก็บต้อกอนเนาะที่จริงพอกินแล้วแต่ว่ามันมือเนาะเก็บละเก็บทะเลือกไปกิน้าเลือกก็เอาไปกินอยู่เหเงื้ยอีก เดี๋ยวน้องลี่ขอตัวเก็บก่อนเนาะนีน่ทุกคนตอนนี้เหากาน้องเขาน้องลี่กับน้องบอมไปเก็บมาแล้วเนาะนี่จะได้เต็มกัตตาเบิ้งบบเทียบสโอมอจะเบิ้งไม่โมอ่ <laughs> อันนี้โม่ที่เอาเอามาอันนี้กัตตาผักที่ทำไปเก็บมาโอ้โหนะกาแฟยุ่นเดี๋ยวไปเบิ้งเครื่องซอนอมมที่น้องนิ่งกับน้องอยู่ซอนซอนมาปตาเกือบโบเ็นเนาะอยู่เนาะ ลายคกนจิวบ,บเห็นเอาทอกเบ่งพูดนะโอ้เหลือกินเหลือใสลายคกิน,นยอยากเรากินพูละตโตเนาะกินพูละตโตเอาาจ็มช่วยหนึ่งเครื่องโซนเขา ตอนนี้น้องลี่สิมาเต้อาหารเนาะทุกคนบึงคาคางอนี่ก็เป็นจตเป็นแต่โซเซ่บล้ก็อันก้นหินนี่พวกเอามาซ้ำอันว่ะมันตั้มผลกลิ่นมาแล้วนะโอ้ยยานไริกินเนี่ยโอ้ยโอ้ยคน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 ปุ๊บเมบ่้กินเนอนอนโอ้ข้าวผว้กระเทียมมาไหมคุณเนื้อ นี่ลืมละลืมลุงหึงละมาสีครัวผักกู้กินเนาะทุกคนหัวอาหารทะเลอาหารทะเลมึงได้นี่เนาะมันเสื้อเดือนนึงเบบบอแบบบอตต่ำเลยเนาะผู้เด็กกระไดไปเด้กกระไดไปในม้อไดไหมอันนี้กรเป็นหนึ่งนะถุงสีรดโอุ้ตายตายตายอุ้ตาย บึ้งบึ้งอันท no. ่าเครื่องเนาะยังบอกอันนี้เครื่องปรุงครบนี่เนาะเอสี่ก็มีอันเด้อเอสี่ประมาณ <c oughs> <Okay. S 2> นี <qui> ้เลยเนาะพัดเด็งก่ะจาวใส่อาหารทะเลลงไปบิดเอาเลยนะบิดสบิดสโมเลยนะาบนท่าซอยนะซอยนา เสภาพเป็นแต่ยากขนาดกุ้งตัวใหญ่เนาะเมฟิตส่งเซบขนาดตัวจองเลือกตัวใหญ่ๆของกูเด้อหิวมากเลยจองกันตอยมอนนะอู้ซองตัวได้ละส่ตัวอ้าวเมนเดอรอะไกปนนว่าเอาอกหมดละบุบเว้นอันสะปูแย่ๆยังบูมีขี้เหมนนัมือเอาเกรือเล่เอื้อันล็ดก็ปูลดปูลดปูลดเป็นกระสุนเพ ไปที่เอพักอกยจองกระบมีนะเสนอ,อ,นอนเขียวด่างไฟเสอเเ้อเดเม่เลยมือนมาสเลยเอาน้ำเซอ้อเดเม่น้ำมีก็เอเอเอืเอ้เอเอ,เอวาเอาลี่ลี่ควมลี่ควมมอควมลี่เอาเอาลีล่บ้งบ้คือสายคับเี้ยบุ๊มเม่เอาเอาเอาเยาคนแล้วบันยับายนะ ดึงกระจับเงียเองเชียเสื้อกบเสื้อบุได้โอ้ยโอ้ยเองส่งกะได้กินภาคเลยทได้กิ่นแซ่แต่ต้องกินงน่ากินเย็นมากเลยกินยี่เงนบมากเนาะ กินจเยอเงินโบมากเนาะน้องดีอุ้ยแต่เกลือเออเบื่อเนาะพ่ออะไรเสื้อสำนันน่ะเกียจะฆ่าสันลอรี่ยังมีตังบ้างหุ่งอีกเด้อเออพ่อพ่อแต่บุ่งห้องคืออะไรยังมีตังบ้างหุ่งเนาะเอามุ้งจึ๊กว่าคือสิบอรเซียบแล้วเนาะบึงแมปมาดมาดครึ่งหนึ่งบุสุกครึ่งหนึ่ง เราแซ่บแต่ต้องได้กินเท่าเอาน้ำอิวมาอิบ๊อบไปไปไปเอาน้ำอันนั้นบไอ้บมาว่าน้ำมันห้อยเกลือว่าโอ้โได้ได้สองคนนี่ตัวไปนี้เขาก็สิได้กินอิบ่อบน้องลี่เอ้ยต่อไปนี้พอลาบคน ีมเลอ๋อโหยี่เนาะคือกุ้งที่น้องยูเคยกินในชีวิตก็คือกุ้งแบบนี้เนาะง่ายสุดง่ายสุดในชีวิตเนาง่ายสุดในชีวิตเนี่ยต้องแกะบอกระแกะติดกุ้งแกะเอาแกะกุ้งทะเลแกะแบบนี้เนาะขาดตุ้นคงเพื่อนก็กินได้ก็หากินได้แกะกุ้งติดขาดตุ้น เนื้ออ้เนื้อสกดใช่เนาะแับนำลายเฮ้ยนำเนาะ่ันผู้สมอันนี้ก็ไก่ชิสุกแล้วเนาะปะมันมาดมาดหนึงก่อนว่ะซิมรถสิมรถเี่ไมยูเอางมีไฟเยเหมือนมันสุเข่าจ้างจงปรุงรถตามที่ชอบเลย เข็มๆนี่เนี่ยเนื้อหางใบต่ำมาเป็ดเนี่ยเข็มๆนี่เนี่ยเนาะมันจิ้แซ่บเหือกับไข่เหนียวโอ้กดหัวคอยแย่เอืออืออือนี่ก็คือเมนูผัดกะเพรากุ้งยักษ์ผัดกะเพรากุ้งยักษ์ กิตังซูอได้บ่มันงานเขาเพิ่มขนนี่หููกอินิงเนอาเ้าอะเาเอามเือดิเอามอ้ยไม่ไม่เอากะทิเดบบนี่เลยเนาะเสิร์ฟตาบัมหุงเอาแวยังเิ่มปรุงนี่เนาะเอากะเริยมตาบหหุงก่อนบะเมนตํมเอาอันนั้นเอาอันนั้นเดบอมเธอจะโฆษณาให้เขาหรอไม่ไม่ นี่เนาะอันนี้คือน้ำเจียวของลองบอมต่ำจริงอันนี้ก็อันเดอรดีสู้ด้ตัวเองเลยมเมนูของทามื้อนี้มีเจมีอันตำมะคุ้งล้วกาผัดกะเพรากุ้งยักษ์เนาะนี่นะลูกซีนเนี่ยไป็นคุงแล้วโอ้ลักกานี่นี่นี่อะไรนี่มาซีลูกลูกซีนเนาะคนกันเนาะ เราเอามือคนน้องรีกับน้องรีกจะบุกินสีนะประเด็กเคยหรอวะ,ะใส่แล้ว<ส>ปรุงรสแล้วนะเอเอาออกหน่อยนึงเอาออกหน่อยกินจะเซฟขนาดเนาะชอบ<อ>กินหะอ,อมขนาดอย่าไปบู๊รีกันดังก็คบเนี่ยเขาแก้ไม้บดดินมาตกบีบดินกินรอยู่อย่าไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะทุกคนอ้อยน้ำลายไหลจนียืดกินเนาะจ้ะ <laughs> น้ำลายตกปกพวกตรงนี่เลยนี่เอาข้าวข้าวมันนี่นี่เอาข้าวยูอันท่องมาขุดไหมบอบซีมตามหุ่งนี่บอบนี่เนาะตามหุ่งกินไล่เนาะกับอันนี้ก่อนกับอันโอ้ยบอบบอบบอบเฮ้ยเน่ะวางอีกกงไปเถอะเนี่ยไปอย่างนี้จะกินนี่เนาะทุกคนอ่ายจะโฟกัสที่มือ แต่มันจะออกแบบเปรี้ยวแล้วกัเปรี้ยวอีกส้มดิเอากรเหาวก็ว่าคุณรัสติกนะแม่อเออกส้มเนาะแล้วก็แม่หนึ่งก็สูนเป็นยังไงบอสตึ๊งเป็นคนอ้ยแซ่บตกลงแซ่บแล้วก็นเลวเนาะส้มบานนยว่เนาะมันออาอุ้ยแซ่บแล้วก็นเลวโอ้ยมือนี้ทมามากันสี่คนเนาะมีน้องนิงน้องบอมน้องยู่แล้วก็นน้องนิงน้องลี่เนาะเดี๋ยวน้องลี่ขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคน ตอนนี้พอข่าวกำลังกินนยังอร่อยกลิ่อย่งเงี้ยผมไม่กำลังเลยแต่นบ่แซ่บแซ่บอะเดุดที่นี่ยตวกง่คจะซื้อเพาจะกกินกลิ่นเลยมกินอลดิโเเลยใช่ไหม่างเลากินบางย่างเดียวขากินแซ่บแฮง ก็เลยบบีปูเดบปากกันเดีเลยมาแม่เดือบเพียงเขาแหงมาทางแต่สิบโมงเนาะตอนนี้กับเปลี่ยนเวลาประมาณหนึ่งโมงละหากะสีได้กินสุดยอดสวยพนังมาตอนตนแก๊งโอเคทุกคนน้องลี่สิขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะปิดคลิปให้แนนน้องยูปักตัวเงินหมดแล้ว ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เป็นกำลังใจให้น้องลี่และพวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องลี่ท่านกดซับสไครต์ไวๆเนาะเพื่อนท่านกดยูทูปให้หนึ่งพันพูดติดตามไวไวแล้วทุกคนทราบกันด้อแม่ทราบทุกคนกดให้น้องลี่เยอะๆนะบ๊ายบายบ๊ายบายบบ๊าายยน้องนิ่ง fc คิดฮอดน้องนิ่งเลยใช่เอย